ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อากาศก็เย็นๆเนาะค่ะหลังจากฝนตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่ค่อยร้อนปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องแอดก็มีแนวทางเนาะค่ะ เลขผู้ใหญ่ใจดีให้มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใหญ่ใจดีให้มาเลยเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วนี่เข้าศูนย์หนึ่งเก้าตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะศูนย์หนึ่งเก้าตรงๆเลยค่ะพี่น้องงวดนี้เนาะค่ะผู้ใหญ่ใจดีให้มาเป็นงวดแรกเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่น้องบ่ได้เอามาจากใดเนาะค่ะเพราะว่า มีที่มาเนาะค่ะพี่น้องเลขผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ มีสามตัวอยู่สองชุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะบนอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะบนอย่างเดียวพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะ ว่า เลขจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะจะเด็ดขนาดไหนจะเด่นขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ สิบหกพอคอนะคะ หกหกค่ะ เลขเด็ดผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องเลข เด็ดโอ้ยลายมือเนาะค่ะพี่น้องเลขเด็ด ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะผู้ใหญ่ โอ้ยเนาะ นะคะเดี๋ยวเอาใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะขอโทษขออภัย นะคะพี่น้องนะเบื้องต้นไม้ชมบรรยากาศไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะวันที่สิบหกเนาะค่ะ พอคอ หกหก เลขเด็ดเนาะค่ะพี่น้องเลขเด็ด ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้อง ให้มาเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วนี่แตกสามตัวเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วนี่แตกสามตัวตรงๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะงวดนี้เนาะค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีก็อยากแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ ก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีชัยนำเนาะค่ะ ก็บ่ออกชื่อออกนามแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะให้มาเนาะค่ะบนอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะบนอย่างเดียวเลย บ่มีล่างเนาะค่ะให้บนอย่างเดียว ให้บนอย่างเดียวค่ะพี่น้อง บนอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องบน มีเลขวิ่งพร้อมค่ะเลขวิ่งกับตัวเดียวเลยค่ะพี่น้องค่ะ เด่นบนเนาะค่ะเด้อเด้อค่ะ เด่นบนเนาะค่ะ เด่นบน วิ่งค่ะ เด่นบนวิ่ง สามค่ะ ตัวเดียวเลยเด้อค่ะพี่น้องสายวิ่งนี่อย่าพลาดเนาะค่ะพี่น้องสายวิ่งสายแล่นอย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปวิ่ง ไปแล่นเนาะค่ะ บ่เคยพลาดเนาะค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าไม่เคยพลาดเนาะค่ะวิ่งตัวเดียวเลยค่ะ อ่ะวงกลมให้วิ่งพร้อมสามเนาะค่ะ มีสามตัวอยู่สองชุดเด้อค่ะพี่น้องสามตัวอยู่สองชุดเนาะค่ะ จะเป็นตัวใดนั่นก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้องจะมักจะชอบบอหรือจะถูกใจบอเนาะค่ะ มีค่ะห้า สามหกนะคะ ห้า สาม เก้าเพราะว่าหกกับเก้านี่ตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะหกกับเก้านี่ตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะ ค่ะ จับคู่นะคะพี่น้องจับคู่ก็จะมี สองตัวก็จะมีอยู่ ห้าชุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะจะมีตัวกันด้วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มี สามห้า สามหก ค่ะ สามเก้า และห้าและเก้าห้าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะตัวกันเนาะค่ะตัวกัน ค่ะตัวกัน ตัวกันคือตัวนี้ค่ะห้าหก ค่ะตัวกันไว้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้องก็เลยกันไว้เนาะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอดอ่านให้ฟังเนาะค่ะพี่น้อง เห็นชัดบ่นอค่ะเห็นชัดไหมคะ ค่ะเห็นชัดก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเลขเด็ดจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ ค่ะ มาแอดอ่านอ่านให้ฟังเนาะค่ะสิบหกเนาะค่ะพี่น้องสิบหกพฤษภาคมหกหกเลขเด็ดผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ เด่นบนวิ่งสามเนาะค่ะบนอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องบนอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องให้มาบนอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องสามตัวจะมีอยู่สองชุดคือห้าสามหกห้าสามเก้าเพราะว่าหกกับเก้ามันจะตัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สองตัวก็จะมี สามห้าสามหกนะคะสามเก้า เก้าห้าตัวกันห้าหกเนาะค่ะพี่น้องก็ไปกลับเอาเด้อค่ะพี่น้องไปกลับเอาเนาะ ค่ะ ก็สำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เลขเด็ดผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สามตัวจะมีอยู่สองชุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเลยเนาะค่ะพี่น้องก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ในวันที่สิบหกพฤษเอ่อสิบหกพฤษภาคมเนาะค่ะพี่น้องหกหกนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ผู้ใหญ่ใจดีก็ให้มาเป็นแนวทางผิดถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะหวยก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เพียมีโชคมีชัยนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีหลายๆสำนักเนาะค่ะก็ให้พี่น้อง พิจารณาเบิงวิเคราะห์เบิงดีๆเนาะค่ะพี่น้องมักสำนักไหนก็จัดเนาะค่ะคัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิงดีๆนะค่ะเงินทองก็หายากเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้เนาะค่ะอากาศก็ร้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี รักษาสุขภาพร่างกายดีๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินน้ำหลายๆเนาะค่ะพี่น้องช่วงหน้าร้อนนี่เนาะค่ะ แอดก็ออกไปทำงานก็ร้อนเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องก็กินน้ำ หลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อรักษาสุขภาพร่างกายเนาะค่ะพี่น้องค่ะแดดร้อนหรือว่าฝนตกเนาะค่ะแอดก็ต้องไปหาแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเพื่อที่อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีชัยนำเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ท้ายนี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะลำลำรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะ ค่ะก็ กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องพอแอดลงคลิปไปก็จะแจ้งเตือนเนาะค่ะว่าแอดลงคลิปไปเนาะค่ะบ่ว่าคลิปลาวเนาะค่ะบ่ว่าฮานอยเนาะค่ะที่แอดลงไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเด็ดๆดีๆเนาะค่ะ ค่ะก็ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ